สวัสดีครับนะครับจากเพจซื้อขายโดรนมือหนึ่งมือสองลำเก้านะครับวันนี้นะนะครับผมมาทำการทดสอบเป็น dji Phantom 3 standard นะครับตัวนี้นะครับพร้อมกระเป๋าผ้านะครับกระเป๋าผ้าใบนี้เป็นกระเป๋าใหม่นะครับ ใบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในชุดนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เปิดมานะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวลำกันก่อนนะครับ ตัวลำนะครับสภาพค่อนข้างสวยนะครับ นะครับ หน้า เลนส์ใสๆนะครับ นะครับ ก็ในส่วนของแขนนะครับแขนไม่มีรอยแตกแล้วจะมีรอยรอยนิดเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นรอยร้าวนิดเดียวนะครับไม่มีผลอะไรนะครับดูส่วนอื่นนะครับกล้องนะครับ ก็สวยๆเลยนะครับ ผมหมุนให้ดูรอบๆนะครับ เป็น Phantom สาม standard นะครับ นะครับ ตัวลำนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ รีโมทนะครับ รีโมทก็สภาพสวยเลยนะครับตัวนี้ รีโมทที่จับโทรศัพท์พอดีว่าน็อตตรงนี้มันแตกนะครับผมสั่งของไปแล้วเป็นตัวอลูมิเนียมยึดนะครับราคาหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวผมจะให้ตัวใหม่ไปนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ รีโมทนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อไปในส่วนของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้แบตเตอรี่นะครับ จะอยู่ที่เก้ารอบชาร์จนะครับ เก้ารอบชาร์จเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ชาร์จมาเต็มนะครับ ต่อไปก็จะเป็นใบพัดนะครับ ใบพัดจะมีหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็เมื่อเช้านะผมลืมหยิบเป็นสายชาร์จแบตมานะครับในชุดก็จะมีสายชาร์จแบตเพิ่มมาอีกนะครับแล้วก็ เป็นในส่วนของตัวล็อก โทรศัพท์ที่เป็นอลูมิเนียมตามที่ผมแจ้งนะครับในชุดนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนะครับจะมาทำการทดสอบนะครับบินให้ดูนะครับการใช้งานนะครับ ของ dji Phantom สาม standard นะครับ ก่อนเปิดเครื่องนะครับควรที่จะถอดนะครับตัวล็อก gimbal ออกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ กดให้แน่นนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการใส่ใบพัดนะครับ วิธีใส่ใบพัดก็ดูสีนะครับที่มอเตอร์นะครับถ้าเป็นสีดำนะครับเราก็ใช้ใบพัดสีดำนะครับ หมุนเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ฝั่งนี้สีดำนะครับเราก็หมุนเข้าไปนะครับ ในส่วนของสีเทาเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนนะครับของการใส่ใบพัดนะครับ อ่านะครับ หลังจากเราใส่ใบพัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ โดยการกดเปิดรีโมทนะครับ เลื่อนปุ่ม power ไปทางขวานะครับทำการเปิดเครื่องนะครับ ในส่วนของตัวลำนะครับ เรากดปุ่มแบตนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ กดค้างไว้สองวินาทีนะครับ แล้วก็ทำการปล่อยนะครับ ตัวกล้องแล้วก็จะทำการ calibrate นะครับ แล้วก็นะครับเราก็ไปที่ Wi-Fi นะครับ ค้นหาคำว่า Phantom สาม standard นะครับ ทำการเปิด Wi-Fi นะครับ ถ้าเขาถามหารหัสนะครับ เราใส่รหัสเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สองรอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สองรอบนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ จากนั้นนะครับ เราเข้าไปที่แอป dji Go นะครับ เราเข้าไปที่แอป dji Go นะครับ อ่านะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อเข้ารหัส Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ หน้าจอครับก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือพร้อมใช้งานเลยนะครับ จี พี เอส นะครับ แบตเตอรี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จี พี เอส อยู่ที่ เก้า ดวงนะครับ ทุกอย่างใช้งานปกติครับ ไม่มีโค้ดนะครับ ไม่มีโค้ดโชว์เลยนะครับ นะครับ gimbal ปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบบินให้ดูนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการนะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ นะครับ ทำการดันขึ้นนะครับ ลมก็จะค่อนข้างแรงนะครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับมีอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จี พี เอส อยู่ที่ สิบสอง ดวงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเดินหน้านะครับ ทำการถอยหลังนะครับ ไปทางซ้ายนะครับ ไปทางขวานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการดันขึ้นนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับผมบินนะครับที่ความสูงนะครับ ยี่สิบห้า เมตรนะครับความไกลนะครับ ห้า เมตรนะครับ สัญญาณก็ค่อนข้างปกติดีนะครับ นะครับสัญญาณปกติดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเดินหน้าไปนะครับ ตอนนี้นะครับความไกลนะครับอยู่ที่ สามสิบ เมตรนะครับความสูง ยี่สิบห้า เมตรนะครับ จี พี เอส อยู่ที่ สิบสอง ดวงนะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสัญญาณค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม การใช้งานนะครับถือว่าโอเคเลยครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมนะครับจะเรียกโดรนกลับมานะครับหลังจากที่บินไปนะครับประมาณหกนาทีนะครับเดี๋ยวผมจะเรียกโดรนกลับมานะครับโดยการกดปุ่ม Return to Home นะครับเราจะกดปุ่มนะครับ จะมีลูกศรชี้ลงสองอันนะครับเรากดลูกศรชี้ลงที่เป็นรูปตัว H อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็สไลด์ไปทางขวานะครับ นะครับตัวลำนะครับก็จะกลับมานะครับตำแหน่งที่เขาขึ้นนะครับ มาแล้วนะครับอยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนมีต้นไม้นะครับผมอาจจะยกเลิกก่อนที่จะ ลงถึงพื้นนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการยกเลิกก่อนนะครับ เดี๋ยวขอลงจอดเองนะครับ ด้านบนมีต้นไม้นะครับ อ่านะครับสำหรับลำนี้นะครับเขาก็จะคาดเคลื่อนอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับประมาณนะครับข้างหน้าสองเมตรนะครับซ้ายขวาประมาณ อ่าห้าสิบเซนนะครับก็ถือว่ารับได้นะครับ ครับ ก็นิ่งๆเลยนะครับ ครับ นิ่งๆเลยนะครับ สัญญาณนะครับ จี พี เอส นะครับ อยู่ที่สิบดวงนะครับ บินไปนะครับ ประมาณ เก้า นาทีแบตเตอรี่เหลืออยู่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลงจอดนะครับ อันนี้ก็ทำการจอดเรียบร้อยนะครับ กลับมานะครับ ปลอดภัยดีนะครับ Return to Home นะครับ กลับมาตรงตำแหน่งนะครับ อ่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ dji Phantom 3 standard นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ที่ทางเพจร้านนะครับ ซื้อขายโดรนมือหนึ่งมือสองร่มเกล้านะครับ หรือช่องทาง YouTube นะครับ เป็น dji นะครับ โดรนรูปภาพมุมสูงสตอรี่นะครับ ส่วนเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า นะครับ dji Phantom 3 standard ลำนี้นะครับ แบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ พร้อม อ่า อุปกรณ์พร้อมบินนะครับ ผมเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับ หากคลิปนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ